สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ ก็จะพามาชมบรรยากาศทุ่งหญ้ายามมื้อแลงครับ โอ้ย งามหลายครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับตอนนี้ อ่า อ่า พาย่างไปเบิ่งงัวน้อยกินหญ้าอยู่พุ่นครับ งัวน้อยเดี๋ยวผมปล่อยกินเลยครับนี่ กินจั่งใดก็บ่เบิดครับ แตกขึ้นมาใหม่คือเก่าครับ พวกตัวน้อยนี่ก็เลยปล่อยกินไปเลยครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ถือว่าเป็นหญ้าที่ขึ้นมาใหม่ได้ดีเลยครับ แฮ่งตัดแฮ่งแตก เบิ่งคือเดียวครับ โอ้ย แนมไปทางใด ตาสะออนหลายครับ เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีหลีครับ ถือว่าได้ผลดีสุดๆเลยครับ ผมว่า ตั้งแต่ปลูกหญ้าตัวใดมากะ สู้หญ้าตัวนี้บ่ได้เลยครับ บ่ว่าจะเหยียบจะย่ำจะกินไปจั่งใด ปล่อยงัวแทะเล็มเบิ่งติล่ะครับ อืม ปล่อยกินสำบายเลยครับ พวกงัวตัวน้อยปล่อย ผมปล่อยกินเลยครับ เบิ่งครับ มันขึ้นมาใหม่ มันหนาแบบบ่มี บ่มีช่องว่างเลยครับ โอ้ย อืม ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ เฮาก็พาเบิ่งหญ้านี่แหละครับ อ่า ล็อตนั้นก็ยังตัดยังบ่เบิดครับ ช่วงนี้ก็งัวก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใดครับ การสั่งหญ้าก็เลยชะลอลงไปนำครับ พวกจะเอาไปปลูกก็บ่ได้มาสั่งครับช่วงนี้ เบิ่งราคางัวคือกันครับ อ่า พาไปเบิ่งงัวน้อยครับ อ่า เออ โอ้ย เล็มหญ้ายังมีความสุขเลยครับคุณครับ อ่า บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ไผมีพื้นที่ก็หาหญ้าตัวนี้ครับมาปลูกครับ ผลตอบแทนต่อไร่ก็สูงดีครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ